แต่ละวันเราต้องเจอกับอะไรบ้าง ชีวิตที่แสนเหนื่อยล้า ความวิตกกังวล ความเครียด ความเจ็บปวดจากอดีตที่คอยกัดกินใจ หนังสือคิดน้อยลงบ้างก็ดีนะ Stop Overthinking จะพาคุณผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยเทคนิคละเอียดยิบที่ทำตามได้ง่าย และพิสูจน์แล้วว่าช่วยคุณปรับสมอง ควบคุมความคิด และเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้แน่นอน เช่น หลัก สี่ เอ ในการจัดการความเครียดได้แก่ หลีกเลี่ยง ปรับเปลี่ยน ยอมรับ และปรับตัว การได้รู้ว่าจริงๆ แล้วมีเพียงแค่ สี่ วิธีเท่านั้นที่ตอบสนองความเครียดที่เข้ามา และมันจะทำให้ใจคุณเบาขึ้นนั่นเอง หยุดทุกข์ทรมานกับอดีต เลิกกังวลกับอนาคต ปลดปล่อยศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด และเริ่มใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแบบที่ควรเป็นมาตั้งนานแล้ว ในคิดน้อยลงบ้างก็ดีนะ Stop Overthinking